มาดูกันครับ เขาดักกันยังไงครับ นี่ครับ ครับผมจะพามาดูบรรยากาศนะครับ มาดูเขายกยอนะครับ บรรยากาศครับการยกยอครับ ได้อยู่ครับ ได้ปลาอยู่นะครับ ดู ที่ต่อไปนะครับ น้ำไม่แรงนะครับ ได้เหมือนกันนะครับยกยอนะครับ ครับ ดูยกยอเสร็จแล้วเราจะตามไปดูการหว่านแหปลาส่อยต่อนะครับไปลุ้นกันครับว่าจะได้ไม่ได้ครับตามไปดูกันครับ ครับ หว่านปลาครับหว่านปลาสร้อยครับ ครับ มาลุ้นกันครับว่าจะได้ไม่ได้ครับ ถ่ายจากด้านบนนะครับ เตียนหวานอยู่ด้านล่างฝายครับ มาลุ้นกันครับ ดูการวิธีการ ได้อยู่ มาดูเซียนตุ๊กครับ โอเคครับ
ครับพอดีจะพามาดู ไอ้หวานปลานะครับ แล้วก็มาดูเสือนอนกินด้วยนะครับ ว่าเสือนอนกินที่บ้านผมเป็นยังไงนะครับ เฮ้ย โอเคครับภาพสดๆครับ ครับผมพามาดูเสือนอนกินนะครับ
ครับจะพามาดูการ ดัก เสือนอนกินนะครับ ว่ามัน ได้กันเป็นยังไงนะครับ เสือนอนกินครับ มาดูกันหรือโต่งที่เราเรียกกันว่าโต่งนะครับ เอาพอดีเจอไนท์สไนเปอร์หวานปลาด้วยครับดู ดู ปลากดครับ ว้าว มีปลากด ด้วย นะครับ นะครับพาไปดู การดักโต่ง ที่บ้านนะครับดักกันยังไงนะครับ มาดูกันครับ
เขาดักกันยังไงครับ นี่ครับ ที่บ้านผมครับเขาเรียกเสือนอนกินนะครับ เป็นยังไงครับ เยอะมากครับ ครับมาดูหวานแหปลาสอยนะครับ อ่ะนี่เอ้มินดูหน่อยหันหนาวดูหน่อยดู
น่ะมึงเชื่อไหมพอเวลากูได้วันในป่าไม่มีใครซื้อเลยนะมึง
อ่ะพี่นายเอ้ย เออ
ซื้อทิ้ง เออนะ ไปแล้วลงเลยเนี่ยเขาบาท ลงไปแน่ชาวบ้านกูนะเขาซื้อไปสามสิบเฮ้ยบ้านแหบ บ้านสองร้อย พี่บอยลงสามคนตะมนพี่โก้ฉัน ฉันหาอะไร ฉัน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 ลงคิวนี่ดิ ฉันยังไม่ลงเลย
ไอ้สันไป
ฉันยังไม่ลงเลยดิฉันยังฉันยังไม่ลงเลยฉันยังไม่ได้บานเลย
นี่ครับ ไหน sniper มาลุ้น ฉานี้กันนะครับว่าจะโดนไม่โดนนะครับ ตามมาลุ้นกันครับ จะหวานแล้วนะครับ ครับ ครับมาลุ้นกันครับ จะได้หรือไม่ได้นะครับ จะมีไม่มี ครับ มีครับ มีปลาอยู่ครับ ไหน sniper ครับ เอาเลยโอ้โหเลยไม่ได้ดูตอน
ไอ้ยังไอ้เยอะนั่นไม่ออก
มานี่ก่อนนี่กัน เออ ว้าว
ว้าวไม่ปลาเลย
ว้าวสุดยอดครับ ฉานี้เต็มๆครับ ว้าว เยอะครับ
ฟัง
เอาจะไปทำไมเรา
จับเจอตอนนี้สังหารแล้วเวลามึงหลายตัวดา
มีแต่ปลาสอยมูลครับ
ว่าไงถ้าพวกโยกกระชังไปมันก็
ยอดครับ
เปลี่ยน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  ตกกลางครับผม นี่ตัวเอ็นเปลี่ยน
ครับปลาตัวใหญ่เอ็น
สุดๆครับ
เอ็นเป็นเลยครับ
เห็นได้ไหมใส่เลย
คุณเนนครับ เล่นหอบเลยเดี๋ยว โดดสวนอ่ะ
ไอ้เหี้ยตกตกตรงกูเด้งมาเหรอมีถ้าเป็นตัวนี้มิงฉันอยากเป็นเกย์จริง ตกกับปากกู
ปาก เอาจะไม่ได้ตอนไปอ่ะปากใครตรงอ่ะของกูไม่ได้เด็กถามไม่ได้ปากไว้นี่ตก
เนี่ยใครป่าใครตกดินน่ะบอกเลยว่าไม่มีออกจากกระชังเขาได้นะ
เยอะครับ
ของไอ้นี้น่ะไม่ตกไม่เจอกู
เฮียแม่งมานั่งกระสูบตัวแอดตกแม่ง
ไอ้จอดน้อยหาก๊อบแก๊บหันหน้ามาหน่อยเด้อ เฮ้ย นี่จอดน้อย
อันนี้ดังหน่อยเจ๊เจอของแต่แน่ฮะเมื่อกี้หนักเขาบอกเลย ฟังนู่นต้องแบบ อะไรไม่ได้ขึ้นฝั่งกูด้วยเว้ยอย่างนี้นะ
ในขั้นศาสตร์นี่แหละมึงนั่งเชียร์พอทุกคนเอง
คนแหคนละทางอ่ะเท่ไหมล่ะ
เออ ปลากูนะ
ตายกู
ขอเดินไปได้
เออตาช่วยจับ
ปลากูอีก
อะไร
มึงมาเก๊ะได้ไอ้ไงน่ะ
ตุ๊ก ตุ๊กบ่อยตะปลายเบ็ดปลากูนี่
มันกระโต๊ะมันนี่แหละมึงแม่
นั่นปลากูอีกแกนะ
เกือบไป ไปดีแต่แน่เอาเปลี่ยนถัง
ตอนนี้แก้ๆจริงๆฉันจะไม่นี่นะ
มึงลูกทำ
นั่นปลากูไปแล้วกูใส่กระชัง
ใส่ดีของมัน
แต่ปลาสามตัวนะ
เส้นหืบอยู่ไม่ถูกแล้วครับเส้นหืบ
ไปไหนวะ
มันกลัวให้เขาไปทำปลาละสองกิโลเมื่อกี้เอาเลยเขาจะทำแหก่อนวะเนี่ย
มีแต่สอยหัวแข็งครับ
ตู้แกนี่
เฮ้ยเฮ้ย
สวย หัวแข็งครับ สอยมูลสอยมูล
ไปตกแล้วตกแล้วตกตกทางแห
กูยิบทันตอนเอ็นเปลี่ยนเลย มึงบอกโต๊ะขาแหแล้วกูหวานแหขอบทางกูได้ปลาเลยเนี่ย
ตกทางแห
ครับ
แน่งกับปลา
คนอิ่มปลาเอ่อคนอิ่มแมวอิ่มครับ กินทุกวัน ดูทีมงานครับเจ้าเหมียว อร่อยไหมเอ้ย ครับ มาอยู่กับเราทุกวันนะครับ ได้กินทุกวัน
แสดงว่าปลาต้องมาแล้วเลยนี่นี่เต้น
ปลากำลังขึ้นครับ ครับ เสร็จจากการ ดูเขาหว่านปลาแล้วเรามาดูกัน ไอ้ตักสวิงนะครับสวิงตักปลากันต่อนะครับ มาดูกันนะครับว่าการตักสวิงที่บ้านเป็นยังไงครับ ไปครับพาไปดูครับ ไปครับพาไปดูการตักสวิงกันต่อนะครับ ว่าเขาจะตักได้ไหมครับตักสวิงครับ ตามไปครับตามไปดู
ครับบรรยากาศวันนี้ครับ เยอะมาก กองเชียร์เยอะมากครับวันนี้
ไอเอาไปยังไง
อ่า เอาพูดอะไรไหมจะพูดอะไรไหม ไอ้ตัวของมึงใส่แต่ตัวซับมึงแพงอ่ะมันไม่ต้องใช้ไปไง จะเปลี่ยนได้ไหมครับ
ได้แกยับยกกลางแล้ว
โอ้มันเต็มกล้องเปล่าวะ
มาลาตายกล้องเลยนะ มาลาไปตายจุ๊บจุ๊บจุ๊บเลยนะ หัวกล้องนะ
ได้หลายๆยกมาใช่ขาเนี่ย บานเงี้ยแล้วโอ
เริ่มลาแล้ว
้
บางโลบ่อยๆนี่ไม่ลา
เดี๋ยวไปดูตาแผงกัน นี่ยกมาหากล้องเอามาหากล้อง
ว้าว
กูได้มีใจจ้ากูไปช่วยที่เดียวแต่กินกูมาบอกก่อน กูได้กูได้มากูเนี่ย เออเต้กูจับตากูหาตากันแต่
ได้กิโลห้าสิบ หืม
ได้
เก็บแจกเด็กไว้ช่วงนี้มีได้ไปแจกเด็กไหมมีเด็กตรงไหน
กูหลังจะไปจอดกระทุกแบบนั้น
กันไหน กันไหนไอ้ไอ้ตีเพชรนะไอ้ตีนะ
แล้ว ว่าตั้งไหนวานไหนไม่ได้ตาย
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเก็บกู้โต่งดักปลากันนะครับ มาดูกันเลยครับ ครับมาดูครับวิธีการยก เสือนอนกินนะครับ วันนี้มีแต่ปลาตะเพียนใหญ่ๆนะครับตัวใหญ่มากนะครับ ครับบรรยากาศตอนเช้าครับ ปลาตะเพียนครับ ตัวใหญ่ๆครับ วันนี้ ครับ บรรยากาศดีครับปลาน่าจะขึ้นนะครับวันนี้ ครับมาดูการเก็บ กู้เสือนอนกินนะครับ เขาเก็บกันยังไงครับ ครับหันมาหน่อยไปเลย โอเคครับ เสือนอนกินครับ วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าห้าสิบโลครับ โลละสามสิบครับสดๆครับ เชิญได้ครับที่ฝายเลยครับ ครับ เสือนอนกินครับ ปลาเยอะมากครับ ปลา ปลา ปลาขาวครับปลาขาวปลาขาวหรือปลาสร้อยครับ สั่งได้ครับสั่งได้ โลละสามสิบสุดๆ เมื่อวานจัดไปแล้วเจ็ดสิบโล
ว้าว
คุ้มมากครับ ขายสัมปทานต่อครับ แค่ครึ่งชั่วโมงนะครับ ครึ่งชั่วโมงยังขนาดนี้นะครับ ถ้าชั่วโมงหนึ่งเอาขึ้นไม่ไหวครับ ติดต่อรับสมัคร ผู้ช่วยครับผู้ช่วยใครสนใจครับ ผู้ช่วย <laughs> เก็บเสือนอนกินครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ เสือนอนกินครับ ครับดูวิธีวางครับ ดูวิธีวางเสือนอนกินนะครับ แล้วเราก็ กระโดดอีกแล้วครับปลากระโดดอีกแล้วครับเยอะจริงๆครับ ครับขอดูปลาหน่อยครับ ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงถังหนึ่งครับ ประมาณสี่ห้าโลครับ โอเคครับ อ๋อ เป็นไงครับ ไม่ต้องทำไมครับรับสมัครครับพนักงาน ช่วยเก็บปลาครับ ครับผม ไม่ไรสุดแล้วพี่ไอผมทำช่อง YouTube พี่ฝากตามหน่อยไปไรพี่
ได้
วิถีเซียนนุ่นกดเข้าไปเจอเดี๋ยวนี้เลยพี่ ครับ สนใจที่ไหนฝายไหนครับคอมเมนต์มาได้เลยครับ เป็นยังไงครับครึ่งชั่วโมงจบเกมครับ ฝาก อี พี ต่อไปนะครับ ง่ายๆ สั้นๆ จะได้ใจความ เสือนอนกินครับ โอเคครับ เป็นไงครับ แค่ครึ่งชั่วโมงครับ เต็มถังครับ ไซส์สวยๆครับ ปลาสร้อยครับ โอเคฝากไว้แค่นี้ครับ ส่งครับ pre-order ครับปลาส่อยครับ ตัวโตๆครับ รับส่ง ครับ ดูครับ ออเดอร์ครับออเดอร์ ปลาส่อยครับสดๆครับ ตัวสวยๆครับ ครับส่งออเดอร์ครับมีออเดอร์จากลูกค้าครับ ปลาสดๆครับตัวใหญ่ๆครับ ปลาส่อยครับปลาส่อย